คุณผู้ชมผ่านมา 21 ปีนับจากเหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายปิเหล็งอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสค่ะจนถึงตอนนี้เราก็ยังคงเห็นภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่อย่างต่อเนื่องแต่สำหรับแนวคิดการยกเลิกพรกฉุกเฉินเฉพาะบางพื้นที่นักวิชาการมองว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะคะแต่ก็เห็นว่ารัฐบาลควรจะต้องมองการแก้ปัญหาระยะยาวส่วนทางแม่ทัพภาคที่ 4 ก็มีการระบุถึงสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ว่าตอนนี้มีทิศทางที่ดีขึ้นค่ะมีการลดกำลังเจ้าหน้าที่ลงแล้วแต่ที่น่ากังวลนั่นก็คือตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเลือกจะใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการสร้างเงื่อนไขโจมตีเจ้าหน้าที่ค่ะ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวถึงสถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่ายังคงมีการสร้างสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและกำชับเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยเพื่อทบทวนลดช่องว่างที่ยังทำให้เกิดสถานการณ์ขึ้นเพื่อป้องกันและลดการก่อเหตุโดยเน้นย้ำการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ก่อเหตุที่ผ่านมาเกือบทุกคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงมีความก้าวหน้าแต่ก็ยอมรับว่าจะต้องใช้เวลาค่ะ นอกจากนี้ยังระบุว่า 21 ปีที่ผ่านมาสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปมีการบังคับใช้กฎหมายสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้มากขึ้นเหตุรุนแรงลดลงที่เห็นได้ชัดคือการลดกำลังทหารที่เข้ามาประจำการในพื้นที่ตั้งแต่ปี 2559 โดยใช้เฉพาะเจ้าหน้าที่กองทัพภาคที่ 4 และกำลังทหารพรานบางส่วนเท่านั้นแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์ดีขึ้นแต่สิ่งที่กังวลก็คือการใช้สื่อโซเชียลมีเดียของฝ่ายตรงข้ามค่ะ
มีสื่อของฝ่ายตรงข้ามต่างๆนะครับว่าการกระจายข่าวหรือโซเชียลมีเดียต่างๆในการด้อยค่าการปฏิบัติงานของเจ้าที่รัฐ หรือว่าการใช้พาจพันธ์การปฏิบัติงานของกระบวนการต่างๆแต่ผมอยากให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย การที่กำลังเราลดหายลงไป และพี่น้องประชาชนว่าใช้ชีวิตอย่างปกติต่างๆเนี่ยคือนั่นคือสื่อถึงสถานการณ์ดีขึ้นแต่ว่าขอให้รู้เท่าทัน ในการรับรู้สื่อต่างๆ
ทางด้านของคณะรัฐมนตรีตอนนี้เตรียมพิจารณาปรับลดพื้นที่ที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะนักวิชาการมองว่าเป็นเรื่องดีสะท้อนเจตนารมณ์ในการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้แต่ว่าการยกเลิกเพียงอำเภอเดียวอาจจะไม่เห็นผลต่อการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลควรมองการแก้ปัญหาระยะยาวซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการบังคับใช้พรกฉุกเฉินเป็นอุปสรรคในการสร้างสันติภาพในพื้นที่ค่ะ
ที่จะสร้างสันติภาพในพื้นที่และก็ซ้ำร้ายกว่านั้นจะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้การแก้ไขปัญหาภาคใต้เนี่ยมันยากลำบากมากขึ้นนะครับนี่ถ้ามองจากประชาชนในพื้นที่นะครับ เข้าใจในส่วนของผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ต้องมีกฎหมายรองรับในการปฏิบัติงานนะครับเพียงแต่ว่าผมคิดว่าเพียง กฎหมายปกตินะครับการบังคับใช้กฎหมายปกตินะครับแล้วก็ให้ความยุติธรรมกับคนในพื้นที่อย่างตรงไปตรงมาและตอนนี้เรามีเทคโนโลยีในการตรวจสอบนะครับ การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยผมว่ามากเพียงพอแล้วฉะนั้นกฎหมายเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปี 21 ณ ปัจจุบันนี้ครับ
คุณ ข้อมูลจากศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้ Deep South Watch ระบุว่าเหตุการณ์ความรุนแรงตลอด 20 ปีที่ผ่านมามีกว่า 22,000 เหตุการณ์ผู้เสียชีวิตกว่า 7,600 คนบาดเจ็บมากกว่า 14,000 คนค่ะเฉพาะปี 2567 มีเหตุการณ์ความรุนแรง 632 เหตุการณ์เสียชีวิต 104 คนบาดเจ็บ 357 คนเดือนธันวาคมมีเหตุรุนแรง 46 เหตุการณ์เสียชีวิต 16 คนและบาดเจ็บ 26 คนค่ะ